เก้าสำนวนที่สั้นๆ เอาไปพูดก็ปัง เอาไปฟังในบทสนทนาก็เก็ตเขาพูดมากขึ้น ไปฟังกันเลยใน Learning English with ครูนิดค่ะ Hello there, welcome back to my channel with KruNid here again. ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะทุกคน ฝากไปกด subscribe ที่ YouTube ด้วยนะคะ ทางนั้นยังคงเหงาไม่เหมือนทาง Facebook เลยนะคะสำหรับสำนวน เก้า สำนวนที่นิดว่านะคะ โดยส่วนใหญ่มันจะแปลไม่ค่อยตรงตัว ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้าใจมันขึ้นมา มันก็จะทำให้อรรถรสในการพูดคุยหรือว่าฟังดูซีรีส์ของเรามัน get มากขึ้นนั่นเองค่ะ สำนวนแรกเลยนะคะก็คือ get something out of my chest get something out of my chest อะไรที่มันแบบแน่นอกต้องยกออกนะคะ มันแน่นอก ต้องยกออก พูดถึงเรื่องอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเก็บมานาน หรืออะไรที่อึดอัดใจไม่ได้พูด มีโอกาสที่จะพูดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันจะต้องแบบอืมพูดนั่นเองค่ะ เหมือนแบบได้ยกภูเขาออกจากอกอะไรเงี้ยนะคะ ต้อง something นะคะเราแทนด้วย it หรือว่า them ก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องที่เราบอกเนี่ยมันกี่เรื่องอะไรเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I need to get this out of my chest. I don't like the food you cook. I need to get this out of my chest. I don't like the food you cook. คือฉันอยากจะบอกเธอว่าฉันไม่ชอบกินอาหารที่เธอทำเลย พูดถึงนิดหรือเปล่า <laughs> สำนวนที่ สอง ค่ะ pull oneself together pull oneself together ตรง oneself ตรงนี้นะคะ เราจะใส่ประธานที่เป็นใครก็ได้ค่ะ เช่น pull yourself pull myself pull herself นั่นเองค่ะ สำนวนนี้หมายถึงว่าใครสักคนนะคะ อยู่ในอารมณ์ที่แบบว่าจะต้องดึงสติรวบรวมสติใจเย็นนั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราเห็นเพื่อนฟูมฟายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็บอกเพื่อนว่า just pull yourself together he never comes back to you just pull yourself together he never comes back to you เฮ้ย ดึงสติหน่อยสิแก เขาไม่กลับมาหาแกแล้ว sleep on it sleep on it สำนวนนี้ก็ไม่ได้พูดถึงการนอนสักทีเดียวแต่ว่าก็ใกล้เคียงนั่นเองนะคะ sleep on it หมายถึงมีเรื่องอะไรสักอย่างที่เราไม่สามารถตัดสินใจได้ในตอนนั้น แล้วเราก็จะต้องเอาเรื่องนั้นกลับไปคิดดูก่อนนั่นเองนะคะ ดังนั้น sleep on it จึงไม่ได้หมายถึงการไปนอน แต่ว่าเอากลับไปคิดก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเจ้านายเราเนี่ยอยากจะเลื่อนขั้นให้เราค่ะ เขาก็มาบอกเราว่า I want to promote you but you have to move to another country. You can sleep on it and tell me next week. I want to promote you but you have to move to another country. You can sleep on it and tell me next week. คืออยากจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณนะ แต่ว่าคุณต้องย้ายไปประเทศอื่น อืม ค่อยบอกฉันก็ได้ เอากลับไปคิดดูก่อนนั่นเองค่ะ Play it by ear Play it by ear สำนวนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นหูเล่นตา หรือว่าการเล่นหูไปพูดคุยไป สำนวนนี้นะคะ พูดถึงเวลาในสถานการณ์ที่เรายังไม่แน่ใจว่าแบบจะต้องทำตัวอย่างไง ประเมินสถานการณ์ดูก่อนแล้วค่อยว่าไปตามสถานการณ์นั่นเอง หรือว่าตามน้ำไปนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราเนี่ยเข้าไปทำงานที่บริษัทใหม่ แล้วแบบ environment มันแปลกใหม่ไปหมดเลยนะคะ เราก็แบบไม่รู้จะวางตัวเองไว้ยังไงเป็นคนแบบไหนนะคะ เราก็อาจจะบอกว่า things are new to me here I'll just play it by ear. Things are new to me here. I'll just play it by ear. ทุกคนคะ ขอเวลาสักครู่ค่ะ ถ้าคุณคุณคนที่ดูอยู่นี้นะคะ เป็นผู้เรียนระดับกลาง แต่ไม่ชอบอ่านหนังสือเรียนไม่ชอบท่องจำแต่ว่าอยากฝึกทักษะ boost ภาษามากขึ้นนะคะ มาสมัครคอร์สนี้กันค่ะ นิดเพิ่งเปิด The Chatterbox for Intermediate Bootcamp นะคะ แคมป์ภาษาอังกฤษที่เน้นฟังพูดอ่านเขียนนะคะ เรียนกันแน่นๆ เน้นๆ ขอดูแผนการสอนได้ที่ inbox ของเพจได้เลยนะคะ สำนวนต่อไปนะคะที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือสำนวน can't complain can't complain สำนวนนี้นะคะ เราจะพูดเมื่อเวลาที่สมมติว่ามีใครถามเราว่า how are you how are you can't complain can't complain สำนวนนี้หมายถึงว่า เออ ก็อย่างนั้นแหละ ไม่ก็ไม่มีอะไรใหม่ แบบไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น งั้นงั้นนั่นเองนะคะนั้น can't complain ไม่ได้พูดถึงอะไรที่เราบ่นไม่ได้ แต่พูดถึงอะไรสักอย่างที่แบบว่าเราก็ว่ามันงั้นงั้นนั่นเองนะคะ That explains it. That explains it สำนวนนี้นะคะไม่ได้พูดถึงการอธิบายแต่อย่างไร เวลาที่มันมีเรื่องอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจว่าทำไมมันเกิดขึ้นแบบนี้ หรืออะไรที่เราแบบว่าสงสัยอยู่ในที่อะไรเงี้ย อยู่ดีๆมันมีเรื่องที่ทำให้เราเข้าใจ หรือว่าใครสักคนแบบว่า อืมตอบคำถามเราแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ยเข้าใจอืมอย่างนี้นี่เองนะคะ นั่นก็คือ that explains it นั่นเองค่ะ
Well, that explains it.
I'm in you've sold me หรือ I'm in you sold me ทั้งสองอันนี้นะคะจะใช้เป็น you sold me หรือ you have sold me ก็ได้นะคะ สำนวนนี้ไม่ได้พูดถึงว่าใครมาขายเราแต่อย่างใดแต่พูดถึงการที่ใครสักคนนะคะ มาพูดอะไรแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออเขาโน้มน้าวหรือเขาทำให้เราเชื่อเรารู้สึกว่า เออ จริงว่ะ ใช่ใช่ใช่แกพูดอืมถูกต้องเลยนะคะ I didn't see it coming. I didn't see it coming. โอ้ไม่ได้พูดถึงอะไรที่กำลังมา แต่พูดถึงสำนวนที่มีเรื่องอะไรสักอย่างที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดแบบว่า unexpectedly นั่นเองนะคะ
I didn't see it coming.
สำนวนสุดท้ายค่ะ in the heat of the moment in the heat of the moment สำนวนนี้ถ้าเทียบกับของไทยก็คือแบบว่าอยู่ในช่วงหัวร้อนอารมณ์คุกรุ่นโมโหอยู่นั่นเองนะคะ เราสามารถเอาไปขยายในสถานการณ์นะคะวางปุ๊บได้เลยนะคะ และนั่นก็เป็นสำนวนทั้ง เก้า สำนวนนะคะ สำนวนสั้นๆ เอาไปพูดก็ปัง เอาไปฟังก็ rush นั่นเองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใน Facebook ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน